นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนโหมดเครื่องวัดอุณหภูมิ K3 นะครับ ตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ จะมีโหมด วัดได้ 3 โหมด นะครับ คือ 1 วัดอุณหภูมิ ร่างกายปกติทั่วไป 2 คือโหมดวัดอุณหภูมิวัตถุนะครับ 3 คือโหมด ของการนับ นะครับ มาดูเลยนะครับ วิธีเปลี่ยนโหมดของตัวนี้นะครับพลิกด้านหลังขึ้น นะครับด้านหลังตัวนี้จะมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ให้นำไม้ นะครับไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะครับ ที่มีความยาวพอสมควร นะครับ จิ้มเข้าไปด้านในเลย นะครับเขาจะมีปุ่มอยู่ด้านในพอจิ้มไปปุ๊บเนี่ย ครับเขาจะเปลี่ยน ตัวนี้จะเป็นหน่วยวัดองศา ถ้าจิ้มโดยไม่ได้จิ้มค้างนะครับ จิ้มมา1ที2ที นะครับเขาจะเปลี่ยนหน่วยวัดอุณหภูมิ จากองศา C เป็นฟาเรนไฮต์ นะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดอื่นให้เรากดค้างไว้ นะครับสัก5วินาที แล้วเราก็ปล่อย นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นโหมดเขาโหมดการนับ นะครับ เรามีคนมาสแกนหนึ่งครั้งก็จะนับเขาเป็นคนๆไป นะครับ ถ้าเราจิ้มอีกทีนึงกดค้างไว้ ก็จะเป็นโหมด serve อันนี้ก็คือจะเป็นโหมด วัดอุณหภูมิของวัตถุนะครับ ตัวโหมดนี้จะ ใช้มือสแกนก็ได้นะครับ แต่อุณหภูมิจะไม่ตรง เนื่องจากไม่ใช่โหมดที่วัดอุณหภูมิ body โดยตรง นะครับ โหมดที่เราใช้ กันโดยทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นโหมด body นะครับ ให้เราจิ้มอีกทีนึง ค้างไว้ประมาณ 5 วิ ปึ๊บกลับเป็นโหมด body นะครับ เรากดสแกน นี่ ก็เป็นโหมด body นะครับ จะเป็นการวัดอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์ นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ